That is a suitcase. ในกระเป๋าเดินทาง ของแตกนะลูก มิวส <Okay. S 1> ิกขอเพลงมิวิกแจกดูเตียงนอนจะ่ลูกรีสปีซ์ลูมไปนั่งตรงก้อี้นั่นไปขอนั่งได้ ถังตักน้ำไว้สมยัยตะก่อน <S 2> <S 2> <S อันนี้ที่ทำขนมโคกสมัยตอนแม่นุกกี้เป็นเด็ก แล้วก็อันนั้นเตาอ้ะอันนั้นเตาเราไม่เคยเห็นบบนั้นมีต่ตอนเป็นเด็กเราก็มีตู้กับข้าวแบบนี้เหมือนกันนี่แลหละ้อ,อไปปาอ่ะอยู่กับคุณคร,รแบบูแล้วลูกแล้วอยู่กับทิชเชอร์แล้วอ๋อเป็นเบบี้เหรอจะเข้าไปอยู่ในท้องไ่เหรอไปอยู่กครูไป จะนี่จักรยานเห็นไหมจักรยานกหมัว